เอาละครับทุกคนถึงเวลานั้นแล้วนะครับที่เราจะได้เปิดตัวละครนี้นะครับอย่าง Ultra Perfect Cell นั่นเองนะฮะไม่คิดว่าจะได้พูดคำนี้นะครับทุกคนมันมาสักทีนะฮะหลังจากเกมเปิดไปได้แค่ 6 ปีกว่าเองนะครับแค่เข้าปีที่ 7 เองนะครับถึงจะมีตัวละครนี้สักทีนะฮะทุกคนคิดว่าตัวละครอย่าง Ultra Perfect Cell เนี่ยทุกคนหรือเซลโดยรวมเลยเนี่ยทุกคนมันควรได้ Ultra นานแล้วถูกไหมนะฮะก็แน่นอนในที่สุดวันนี้ได้มาแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาเปิดใน ID ลองแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องตู้คร่าวๆนิดนึงนะครับทุกคนผมทำเรื่องของเปิดดีไหมไปแล้วแหละนะครับแต่ถามว่าเซลล์เนี่ยดีแค่ไหนทุกคนคำตอบคือดีมากๆนะครับหนึ่งเลยคือตัวละครนี้มี Armor Break นะครับทุกคน Armor Break ก็คือการ์ดที่มันยิงทะลุ Blast Armor ได้นะครับทุกคนแต่มันจะถือแค่ใบเดียวนะครับซึ่งจะต่างจากโกฮังป่ะทุกคนเดี๋ยวผมเช็คให้เร็วๆเลยนะครับนี่นะครับทุกคนโกฮังมันจะมีการ์ด Armor Break 2 อันนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยเซลล์อาจจะไม่ได้ toxic เท่าโกฮังก็ได้นะครับแต่การที่มีใบหนึ่งก็ถือว่าโกงแล้วแหละนะครับก็มันจะทำให้โอกาสการที่เราจั่วมันจะน้อยลงนั่นแหละนะครับทุกคนอันนั้นคือคอนเซปต์ง่ายๆเนาะเวลาที่ถือการ์ดกี่ใบในมือของตัวในทีมตอนเนี้ยมันก็จะไปรวมกันนะครับก็แน่นอนว่าแค่นั้นไม่พอหรอกนะครับทุกคน ulti เขาเนี่ยแหละโกงที่สุดแล้วนะครับโซล่าคาเมฮาเมฮานะครับอันเนี้ยทุกคนคือมันจะมีเอฟเฟกต์เดียวกับโกคูแบ็กตัวสีเหลืองตอน Legend Phase นะครับทุกคนก็คือถามว่าคือยังไงก็ ในขณะที่เอาง่ายๆ Beast ไม่ได้อยู่ในสนามเรากด ulti ได้เลยทุกคนแล้ว Beast สลับเข้ามาคือโดนนะครับเพราะว่ามันเป็นการ cover change แบบทั้งทีมซึ่งมันจะติดเป็น debuff กับตัวของศัตรูนะครับทุกคนซึ่งมันจะ cancel buff ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะ perfect มากๆสำหรับเอาไว้จัดการ Beast Gohan นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วทุกคนไปลุยกันเลยนะครับทุกคนผมมีเพชรอยู่ที่ 14,000 เพชรนะครับจุดนี้ขอตัวหนึ่งก่อนได้ไหมลุยเลยฮะมา โอเคฟ้าเขียว3 pot นะฮะ คือจะเห็นว่าหนึ่งเลยคือประเด็นของตัวละครนี้ทุกคนมันตรงกับที่ใจเราต้องการกันมากหรือว่า คือ meta เนี้ยมันขาดตัวสีแดงดีๆนะครับโอเคภูเหลืองครับจัดไป มันขาดตัวสีแดงดีๆมากๆนะครับทุกคนซึ่ง หวังว่าเซลจะมาช่วยตรงนั้นนะครับ โอเคเบจิต้ามาช่วยนะฮะ คือตัวสีแดงเนี่ยมีประโยชน์แน่ๆนะครับทุกคนโดยไม่ต้องสืบเลยแล้ว Ultra ตัวสีแดงล่าสุดคือย้อนไป UVB เลยนะครับเบจิโต้บูนู่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่นะครับทุกคนตกใจคือนั่นแหละนะครับคือถ้ามันเป็น ID หลักผมมันคงจะเป็นตัวใหม่แล้วแหละใช่ไหมถ้าไม่มีปุ่ม skip ขึ้นเมื่อกี้ไม่ได้ปิดด้วยนะครับแต่นี่มัน ID รองเนาะนะฮะตัวที่ยังไม่ได้มันก็เยอะตกใจฟรีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวปิดปุ่ม skip ไว้เอ๊ะไม่ต้องหรอกทุกคนมีตัวที่ไม่มีเยอะนะฮะ เป็น Ultra ก็รู้ทันทีแหละใช่ไหมนะครับทุกคน ถ้าไม่ใช่ Fake Out อ่ะเนาะ ล่าสุดผมเปิดได้ Fake Out ไปทีหนึ่งนะฮะในตู้เทอร์เลสเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู short ก็ลองไปดูได้นะครับงงเหมือนกันนะครับแอนิเมชันไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเคเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าปิดปุ่ม skip ไปก็เท่านั้นนะครับกับ ID นี้นะฮะเรายังไม่มีตัวเยอะเลยด้วยนะครับทุกคนโอเค จัดไปครับ Ultra Rate คูณ 2 มันต้องมานี้แล้วทุกคนจัดไปเลยดีกว่าปะ โอเคมีดราก้อนบอลกระจายตัวนะฮะ แต่ดาวนาเมกแล้ว บาด็อกบาด็อกฟุบไม่มาโอเค ภูฟ้าปกตินะครับทุกคน ฟรีเซอร์หอบด้วยเยี่ยมมากนะฮะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมา จัดไปเลยดีกว่านี้เลยได้ไหมนะ multi 2เป็นไงฮะ ได้ไหม จัดไป <laughs> มันดูเงียบนะโอเค ยังดูเงียบอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเคนึกว่าจะไม่มี sparking เลยทุกคนโอเคหมายเลข21นะครับ จริงๆอยากได้หมายเลข21อีกตัวหนึ่งมากกว่านะครับตัวที่เป็นร่าง bad อะนะครับตัวนั้นจะได้ buff เลือดทีม Android ด้วยตัวนั้นผมยังดาวไม่เยอะมากนะครับใน ID นี้เนาะก็ คือแน่นอนว่าเหมือนคือโดยเฉพาะเซลล์ Perfect Cell เนี่ยมันดูจะดันไปทาง2ทีมหลักๆเท่านั้นทุกคนคือ Powerful Opponent กับ Android เนี่ยแหละนะฮะซึ่ง Android มันจะเงียบค่อนข้างเงียบพอสมควรนะครับทุกคนนอกจาก 17-18 ตัว Sparking ที่เราได้มาในตู้ ของโกฮังทั้งกับตู้ฟิวชั่นสมาเสือคิดดูแยกกันด้วยนะครับรอให้คนเปิดทั้ง2ตู้เนาะ <laughs> แต่ก็เป็นแค่ตัว Sparking ไงนะครับ คือมันจะมี Android อีกตัวหนึ่งก็คืออย่างโอเคภูจิ๋ว ไปนะครับ Android อีกตัวที่ว่าก็คือMVP หมายเลข17 ใช่ไหมทุกคน ที่เพิ่งได้ Equipment ใหม่ไปถามว่าตัวนั้นคือจุดนี้เอากลับมาใช้ได้ไหมทุกคนคือผมว่าน่าจะมีคนกลับเอากลับมาใช้เยอะแหละนะครับหนึ่งเลยเป็นตัวสีฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าถามว่าจะเป็น เพื่อนร่วมทีมที่ดีกับ เซลล์ขนาดนั้นไหม แล้ว มันก็ยังต้องรอตัวเพิ่มอีกแหละนะสำหรับผมนะ คือมันก็ใช้ได้แหละนะทุกคนถ้าไม่มีตัวเรื่องจริงนะครับ โอเค Sparking Goku Super Saiyan Blue นะฮะทุกคนโอเค ก็ส่วนหนึ่งเลยทุกคนคือแน่นอนว่าเรื่องของไดมะต่างๆเนี่ยทุกคนอดใจรอกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่กำลังรอตัวละครสำคัญสำคัญในไดมะเนี่ยผมว่าคือเดี๋ยวเลเจนด์คงตามมานะครับ Dokkan เขาปูทางก่อนมันต้องแบบเคลียร์ทางให้กันนะทุกคนแบบเปิดทางให้กันเนาะไม่ไปทับลายกันนะครับเดี๋ยวมันจะ แย่งการทำเงินกันเกินไปนะครับมันบริษัทเดียวกันไงทุกคนใช่ไหม ของเราเลเจนด์เดี๋ยวจะเริ่มตามมาแบบบูมแน่นอนนะครับในจุดนี้ผมว่านะ โอเค ทำไมมันดูไม่มีอะไร <laughs> ไม่ได้สิอย่างเงี้ย โอเค นี่คือรอบฟรีนะครับทุกคน rotation แรกเรา โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่มีแอนิเมชันอะไรให้หวือหวาเลยทุกคน ไม่มีแม้แต่ตัว LF เลยนะครับ เจ๋งจริงนะฮะ เจ๋งจริง โอเค แต่เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทุกคนคือหนึ่งเลยประเด็นคือไดมาเนี่ยมันก็จะมี powerful opponent ด้วยนะครับทุกคนก็คือตัวร้ายต่างๆเนาะนะครับผมไม่แน่ใจว่าจอมมารทั้งหลายเนี่ยจะนับเป็น powerful opponent ไหมทุกคนเพราะว่า คือไอตัวที่เก่งจริงๆมันก็มีแค่ไอตัวบอสมันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะยังไม่ spoil แล้วกันนะครับทุกคนจนกว่าจะถึงวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้ผมจะเริ่มพูดทุกอย่างเกี่ยวกับไดมาแล้วนะครับทุกคนก็ เพราะว่ามัน ตอนมันจบมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะทุกคนนะตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะครับทุกคนก็ศุกร์นี้นะครับจะเป็นวันแรกที่ผมจะเริ่มพูดถึงไดมะเต็มๆแล้วนะครับโอเค จะไม่มีการเว้นวรรคอะไรแล้วนะฮะ <laughs> โอเคอุ้ยนึกว่าจะบาร์ด็อกโผล่มาโถ โอเคฟูแดงครับจัดไป ค่ะคุโกชิโร่ มาเลย โอเค ก็ยังดูไม่ ได้มีอะไรพิเศษนะฮะทุกคนนะ คือถ้าถามว่าทีม Powerful Opponent จุดนี้มันทำทีมได้ยังทุกคนมันเคสคล้ายๆกับทีม Android เลยนะ คือ Powerful Opponent เก่งๆ ตอนนี้ก็จะมี เท่าที่ผมนึกออกตอนนี้นะ มี Ultra Terrace แน่ๆ ตัวหนึ่งนะครับ Fusion สมาสึก็ถือว่าใช้ได้แต่ไม่ได้ถึงกับเก่งเวอร์เนาะทุกคนเนาะ ใครอีกอะ <laughs> นึกไม่ค่อยออกอะ Powerful Opponent ช่วงนี้มันเงียบไปเยอะนะครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปนะทุกคนมันเป็นเพราะหนึ่งเลยคือ Legend Face อะเราไม่ได้ตัวร้ายเลยทุกคนศูนย์ ดังนั้นเนี่ยมันส่งผลเสียมาถึงตอนนี้แล้วนะครับสำหรับคนแบบเหมือนว่าความตั้งใจเขาคือแบบ เขาจะให้ตัวร้ายไปอยู่พวก กลางเดือนไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่แล้วอะทุกคนและอย่างนี้มันก็จะแปลว่าตัวร้ายมันก็จะออกมาไม่ค่อยเก่งปะนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวอย่าง Ultra Perfect Cell เนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่เล่นตัวร้ายเนาะ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยแหละนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีตัวใหญ่ๆตัวร้ายมาอีกเยอะแค่ไหนเลยนะฮะ โอเคคูณ2เนี่ยขอได้ไหม จัดไปเถอะ ดีๆเถอะ <laughs> ดีๆเถอะไม่ต้องให้เพชรหมดก็ได้นะได้ไหม โอเค ช่วยเบรกความโชคร้ายของ ID รองผมหน่อยแล้วกันนะฮะ ID รองผมไม่ค่อยดวงจะดีเลยทุกคนนะซามาสึนี่เปิดไป 20,000 กับ 30,000 เพชรอะ ได้ตัวเดียวทุกคน มันก็ peak เกินไปเนี่ยอ่ะซูเปอร์ทรังส์นะครับไม่ใช่ตัวใหม่หรอกนะฮะแต่ตัวใหม่นั้นเก่งมากนะครับ โอเค ก็ ยังเงียบอยู่ทุกคนเดี๋ยวผมขอทำอะไรสักอย่างนะครับทุกคนแบบนี้ดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> แบบนี้ดูไม่ค่อยดีเลยนะฮะเดี๋ยวขอกด ulti สักทีหนึ่งแล้วกันนะครับเราได้มาดู ulti พร้อมกันด้วยนะฮะ ก็แน่นอนว่า หนึ่งเลยนะครับคือ ulti ของตัวละครนี้น่าจะเป็นของที่ดีมากๆนะครับทุกคน มันคือ ulti แบบอารมณ์เดียวกับ UG4 นะครับ Ultra Gogeta 4แหละนะครับที่จะมีการให้เรา tap แบบนี้ลอง tap เลย เฮ้ยกดทันป่ะนะทุกคน <laughs> เหมือนจะน่าจะทันแหละนะครับดูท่ายาวเนาะ มันไม่มีเสียงปึกปึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคไปเลยดีกว่าฮะไป step ที่3 rotation 2นะครับลุย โอเคอย่างน้อยเป็น5 pot Vegeta แย่งซีน โอเคแหละ จ้ะ มีใครเคยโชคดีกับเบจิต้ามาแย่งซีนมั้งทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกผมบ้างนะผมไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยเลยนะฮะทุกคนไม่เคยเห็นว่ามัน เป็นแอนิเมชันที่พิเศษตรงไหนเหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นรอบนี้ก็ได้นะครับที่ผมจะได้เห็นหรือเปล่า มาเลยดีกว่ามา โอเค มาเลย ฮัดจัง ฮะ เฟกเอา จ้ะ <laughs> ตามนั้นนะครับทุกคน โอเค ก็ไปรอบฟรีกันครับ ไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ คือมันก็จะนานตรงนี้นิดนึงอะทุกคนเพราะว่านั่นแหละ ID ใหม่มันก็จะดาวมันอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ต้องมานั่งรอมัน limit break กันเนี่ยนะครับโอเครอบนี้แหละรอบฟรี โอเคฟ้าแดงครับทุกคนมามีลุ้นมีลุ้น บาร์ด็อกมาเลยดีกว่าปะ ตรงนี้แหละ ฟุบโอเคจริงก็ไม่ได้เห็นบาร์ด็อกนานแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ไปเที่ยวไหนเหมือนกันนะฮะภูทองจัดไป โอเค ดูไม่เลวเลยนะทุกคนนะอันนี้นะผมปิดปุ่ม skip ไว้แล้วกันนะฮะ โอเค มา อันนี้แหละ เราต้องเชื่อมั่นทุกคน แต่จริงๆปิดปุ่ม skip ทำไมเนาะ ultra มาเราก็รู้อยู่แล้วนะทุกคนนะเมื่อยมือเท่านั้นนะฮะโอเคจัดไป มาเถอะ โอเค Fake Out Sparking ธรรมดาเนาะ Super Saiyan Broly ก็เป็นตัวที่ดีสำหรับ ID นี้นะครับทุกคนตัว buff เลือด Powerful Opponent เนาะ Super Vegeta Super Saiyan 2 Vegeta โอเค ก็ Rotation 2นะครับทุกคนจบไปนะฮะมันไม่มีอะไรง่ายเลยนะครับทุกคน เป็นผมเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรง่ายเลยนะฮะโอเคเห็นว่ามีหลายคนพูดว่าตู้นี้เกลือพอสมควรนะครับทุกคน ก็ ทำไงได้เนาะตู้ Ultra นะครับทุกคนมันก็เกลือทุกตู้อยู่แล้วเนาะนะฮะ มีแต่ดวงปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับที่คือได้ Ultra มาโอเค map อวกาศนะครับเป็นอะไรที่แปลกตาไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะครับเหมือนว่า map นี้มันหายไปจากเกมเลยสำหรับผมนะโอเค ภูฟ้าเฉยๆแล้วอ่ะบนสุดไปล่างสุดครับ1 2 3ไป มาเลยดีกว่ามา จับไปตรงนี้ให้จบที่ตรงนี้นะฮะ เซลล์มาจาก อวกาศอะไรเงี้ย ไม่ใช่เนี่ย <laughs> ไอ้กูขัง โอเค มาเถอะ มันต้องมีอะไรใช่ไหมทุกคนอวกาศเนี่ยนะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นแค่การ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อย <laughs> ไม่ได้แปลว่ามันจะได้อะไรดีๆสักเท่าไหร่หรอกใช่ไหมอวกาศเนี่ยนะครับ ต้องดูแอนิเมชันข้างในด้วยนี่ไงแคปเบตนะฮะมาจากอวกาศก็ตัวนี้แหละนะครับโอเค ไปครับรอบ Ultra Raid คูณ2นะฮะ โอเคฟ้าแดงยานจากโก้ครับทุกคนของดีมากๆแล้วบาด็อกมาเลยได้ไหมบาด็อกบาด็อกบาด็อกไม่มา โอเค ภูทองครับทุกคนไปบนสุดไปล่างสุดนะครับ แล้วล่างสุดไปที่ปุ่ม skip อ่ะ ฟึบ โอเค แพ้ เบจิต้ามาช่วยไหม เบจิต้าหัวฟ้าแต่เสียดายโกคูไม่ได้เริ่มที่หัวฟ้าเนี่ยเสียทุกคน โอเคแต่ก็ยังดีที่ดูเป็นแอนิเมชันอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจบ้างทุกคน มาเลยดีกว่ามา Ultra Perfect Cell Please Come on Come on bro Come on Come on bro
あんたなんか。
<laughs> โอเคละตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงไหนแล้วเนี่ย
悪いが手加減はできねえぞ。
นายเป็นใคร นายเป็นใคร นายเกี่ยวอะไรด้วย โอเคแหละนะฮะทุกคน คือปุ่ม skip หายเนี่ยก็แอบตกใจตลอดเนาะทุกคนเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับ <laughs> อย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ฟ้าเขียวแบบเงียบสนิทนะครับทุกคน อันนี้แหละนะครับแอนิเมชันที่เราคู่ควรนะฮะ น่ากดปุ่ม skip มากนะฮะทุกคนโอเคไปเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ เสมอด้วยนะครับ <laughs> เสมอด้วยโอเคเลย มันง่ายๆไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ โอเคเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มอีกนะจุดนี้นะถ้ายังไม่ได้เนี่ยนะครับ จะว่าไปฟิวชั่นสมาร์ทเป็นสีแดงเหมือนกันนี่หว่า ถ้างั้นเพาฟัวพเนนจะเล่นตัวที่3เป็นตัวอะไรดีนะทุกคน ตัวที่3นี่ยังดูขาดอยู่นะก็จริงๆก็ใช้โอเมก้าเชลลอนตัวนู้นเลยก็ได้แหละทุกคนแต่ตัวก็ค่อนข้างเก่าหลุดบูทไปแล้วด้วยถึงแม้ว่าจะยังเป็นตัวที่ดีมากๆอยู่เนาะนะครับ โอเค
おめえはオラに勝てねえ。
ฟ้าเขียว3พอดนะ ดูไม่ดีเลยนะฮะทุกคน ดูไม่ดีเลยนะครับ โอเคภูแดงก็ยังดี นะฮะภูแดงก็ยังดีนะฮะทุกคน <laughs> แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญกับ ID คนเล่นตัวร้ายเลยนะทุกคนจากใจเลยคือผมไม่ค่อย จริงๆส่วนตัวผมไม่รู้สึกว่าตัวไหนมันจะเป็นขนาดนั้นหรอกใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวไหนเอ้ยต้องเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นทีมตัวร้ายมันก็ดูมีความสำคัญมากๆที่ต้องเปิดนะทุกคนนะ เพราะเราไม่รู้ไงว่าอัลต้าตัวร้ายมันจะมาอีกเมื่อไหร่อะทุกคนมันดูเป็นอะไรที่แรซะยิ่งกว่าตัวดีแบบหลายเท่ามากนะครับทุกคน เอาจริงๆการเล่นทีมตัวร้ายก็ดีอยู่นะทุกคนเรามีเวลาเก็บเพชรระหว่างตู้เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> ถ้าเราแบบใจแข็งได้จริงๆอะนะทุกคน โอเค ขึ้น rotation น่าจะสุดท้ายสำหรับผมนะเหลือ 5,000 แล้วโอเคจัดไปครับไป โอ้โหมัน ภาพซ้ำว่ะทุกคนภาพซ้ำรัวๆนะฮะ มันจะฟ้าเขียว3พอร์ตอีกนานไหมเนี่ย โอเคภูทองก็ยังดีครับไปอันนี้แหละมา ฟิเซอร์เหนื่อยอีกเหนื่อยอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหฟิเซอร์เอ้ย อ่ะจัดมาเหอะตรงนี้แหละนะครับให้มันจบที่ตรงนี้ก่อน คือประเด็นคือโอเค Fake Out Sparking ธรรมดานะครับ โอเคชมมันก็มาอีกนะฮะก็ดีแล้วแหละอ่ะมาแหละ แต่ขอ Ultra Perfect Cell ด้วยทุกคนและประเด็นคือ LF สักตัวก็ไม่มีนะเนี่ย <laughs> LF สักตัวก็ยังไม่มีนะเนี่ย ไอซ์เจนรอนจ้ะ โอเคแหละ โอ้โห อ่ะคูณ2เนี่ยแหละจะเป็นของเราแล้วทุกคน Ultra มา2ตัวเลยโอ้โหเอาให้ได้ตัวเดียวก่อนนะโอเคฟ้าแดงฟ้าแดงมีลุ้น ฟ้าแดงกับ Ultra Rate คูณ2เนี่ยทุกคนเป็นอะไรที่ combo กันได้ดีมากๆนะครับ จัดไปเลยดีกว่า ทุกคนครับชูมือกันครับ นะฮะ ส่งพลังมาครับทุกคนคนละ1ไลค์นะครับขอให้ผมได้นะฮะในรอบนี้นะครับและใครที่เปิดตู้นี้ก็ขอให้โชคดีเช่นกันด้วยนะครับไปครับลุย มาเลยดีกว่ามา Ultra Perfect Cell ขอดูลายน้ำสวยๆนะครับลายผู้กันสวยๆ จัดมาเลยได้ไหม โผล่มายิงทั้งเงี้ยจัดมาเลยดีกว่ามา ทั้งต้องโดนยิงทั้งต้องโดนยิง ทั้งต้องโดนยิงนะฮะทุกคน <laughs> บางทีอะไรพวกนี้มันก็มีผลกับ ID ไปทุกคน มีใครรู้สึกอย่างนั้นบ้างทุกคนว่าบางที ID เราบาง ID มันก็แบบดวงไม่ดีเท่า ID อื่น มีความรู้สึกอย่างนั้นไหมทุกคนใครที่เล่นหลาย ID น่าจะพอนึกออกนะเหมือนใครที่ reroll ตอนช่วงเกมเปิดอะไรใหม่ๆนะครับทุกคนคือเราจะเห็นว่า ID นึงมันเฮ้ยทำไมมันดวงดีกว่า ID อื่นวะอะไรเงี้ยมันมีอะไรแบบนั้นจริงๆนะทุกคนนะสำหรับผมนะรู้สึก ฟ้าเขียว3 pot แล้วคือจะบอกว่า ID นี้คือมันค่อนข้างจะหลอกผมแหละนะช่วงแรกๆมันดูโชคดีนะ <laughs> แล้วพอเล่นไปสักพักก็เหมือนเดิมนะโอเคภูฟ้าครับหัวฟ้าทันทีแพ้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  แพ้สักหน่อยก็ไม่ได้เนาะแพ้สักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ โอเค เปิดฟอร์มเซลจะบอกว่าตัวนี้เซนไคผมลองเอาไปใช้แล้วทุกคนไม่ได้เรื่อง นะฮะ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ บางทีเซนไคมันก็ออกมาให้เอามาใช้เป็นตัวสำรองอ่ะนะทุกคนนะ Perfect Cell เอาเป็น Ultra ดิได้ไหมได้ไหม ขอร้องกันดีๆได้หรือไม่ ทานี้ come on man you can't do this to me man come on โอเคแหละทุกคนคือเราเข้า 2,000 เพชรสุดท้ายแน่นอนว่าก็จะ คือได้ไปถึงตรง Ultra Rate คูณ2นะครับโอเคมา ย้ายไปถึงตรงนั้นเลย ให้พอตรงนี้ได้ไหม โอ้โหฟ้าเขียว3 pot อะไรกันครับเนี่ย เกินไปไหมเนี่ย เกินไปไหมเนี่ย แพ้อีก Super Saiyan 3ป่ะเนี่ยโอ้โหแพ้เฉยๆเลยจ้ะ จ้ะ อันนี้แหละที่ Perfect Cell จะมาช่วยชีวิตโกคูใช่ไหมทุกคนไม่ใช่แล้วนะ ยอดเยี่ยมแหละ ทำไมล่ะ <laughs> มันง่ายๆมันไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ง่ายๆนี่ไม่ได้เลยนะฮะ ไม่มีคำว่าง่ายเลยจริงๆนะครับเกมนี้เนี่ย โอเค อีก2 rotation ไม่ใช่อีก2 rotation อีก2 multi ครับทุกคน มันต้องอยู่ใน2 multi นั่นแหละนะครับถ้าไม่อยู่ก็ ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะฮะทุกคนอ่ะก็ สู้กันต่อไปมาทุกคนลุย5 pot มันดูเกลือๆไหมทุกคนนะ คือ LF ก็ยังไม่ออกสักตัวเลยนะครับอันนี้คือคีย์เลยนะฮะ มันดูเกลือๆนะทุกคนนะก็หวังว่าทุกคนจะไม่ดวงเกลืออย่างผมแล้วกันนะในตู้นี้นะครับทุกคนขอให้ได้กันเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับ Ultra Perfect Cell เนาะคือ <laughs> ตู้เดือดมากนะครับทุกคน ตู้งกมาก นะครับโอเค Sparking รัวๆก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรดีขึ้นเลยนะฮะทุกคนจุดนี้นะครับ โอเคแหละนะฮะอ่ะรอบคูณ2นะครับแล้วก็จะเป็นรอบสุดท้ายของผมวันนี้ด้วยนะฮะทุกคนในคลิปนี้แหละนะครับโอเคขอ Ultra Perfect Cell ให้มันจบๆที่ multi นี้ <laughs> มีใครเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคเราได้ Ultra แน่ๆไหมทุกคน โอเค โอเค <laughs> Say what? โอ้โหทุกคนนี่คือ เป็นอีกหนึ่ง Ultra ที่ โหจริงๆผมก็เตรียมเพชรไว้เยอะนะทุกคนนะ 14,000 เนาะ ก็ ไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยนะทุกคนนะเกลือด้วยตัวเลข 14,000 นี่ก็ จะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนนะแต่ก็นี่ก็เรื่องปกติของเกมกาชานะครับทุกคนก็อย่าไปคิดอะไรมากกับมันนักเลยนะครับทุกคน เรามีชนะบ้างมีแพ้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องของดวงเรื่องของกาชาเรื่องอะไรเนี่ยทุกคนนะก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับทุกคนส่วนใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับวันนี้นะครับสำหรับการสุ่มกาชาหาพี่ Ultra Perfect Cell ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ